ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับ ด้วยการส่ง Super Chat และ Super Sticker ได้เลยครับ ส่งนะ ส่งนะ
รายการปัญญาปันสุขกวาดรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมาตลอดระยะเวลา สี่ ปี รางวัลมายามหาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัล Asian Academy Creative Award สองพันยี่สิบ โล่เกียรติคุณองค์กรคนดีที่ผลิตสื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลประชาบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชาบดีรางวัลเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลพิคเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลโทรทัศน์ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการปัญญาปันสุข มุ่งมั่นจะปันสุขต่อไปแบบไม่รู้จบ
คุณครูคนนี้สอนไวโอลินนะครับก็จะแต่งตัวให้ออกไปทางตลกมีการใส่วิกนะมีเติมดอกไม้อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่ากำลังต่อสู้กับความทุกข์
รู้สึกแบบเริ่มปวดทั่วร่างกายค่ะ
เลย เป็น
โรคพุ่มพวงเนี่ยกระทบหลายอย่างค่ะเพราะมันบวมแล้วก็เป็นต้อหินค่ะ
เป็นรูมาตอยด์สงสารลูกแค่ไหน
อยากจะแบ่งเบาความเจ็บปวดของเขา บ้าง
ครั้งก็เครียดก็ คิดจะฆ่าตัวตายก่อน
แล้วหยุดเพราะอะไร
นึกถึง คุณแม่ถ้าเราไม่อยู่แล้วเขาก็จะอยู่ยังไงค่ะ ลูกศิษย์ชวนเล่น TikTok เขาจะดูคลิปอะไรค่ะแล้วก็มาชวนทำเลียนแบบเนี่ยค่ะ
ฮะ ก็เลยแต่งตัวให้มันเป็นแบบตลกไปเลย
ใช่ค่ะทำให้ลืมความเจ็บปวดไป รักมาม่า
มาก็รักหนู
สวัสดีครับปัญญาปันสุข สองพันยี่สิบสี่ Presented by Hilux Revo ในวันนี้นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณครูผู้หญิงคนหนึ่งนะคุณครูคนนี้สอนไวโอลินนะครับแล้วก็การแต่งตัวของคุณครูคนนี้ก็จะไม่เหมือนคนอื่นก็จะแต่งตัวให้ออกไปทางตลกดูขำๆเลยมีการใส่วิกนะมีเติมดอกไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ประเด็นก็คือจะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับลูกศิษย์นะครับ นี่คือภาพภายนอกแต่ว่าความจริงภายใน ภายในนี้ทั้งจิตใจและก็ร่างกายของคุณครูคนนี้นะครับกำลังต่อสู้กับความทุกข์เพราะว่าคุณครูคนนี้ไม่สบายไม่สบายเป็นโรคที่มีผลกระทบต่อร่างกายมาก ก็คือว่าเป็นโรคพุ่มพวงหรือที่เรารู้จักในที่ชื่อว่าแพ้ภูมิตัวเอง ผลก็คือว่าจากร่างกายที่ปกติดีตอนนี้ก็ออกเป็นบวมตัวบวมนะฮะแล้วก็เจ็บ ร่างกายนี่จะเจ็บเจ็บแต่ละจุดนะฮะเรี่ยวแรงก็จะไม่มีนะและตอนนี้มันก็เริ่มลุกลามไปในส่วนต่างๆขึ้น มากขึ้นมากขึ้นนะฮะไปถึงตาแล้วไม่รู้ว่าผลที่เป็นต้อจากตานี้เป็นผลจากโรคพุ่มพวงของคุณครูด้วยหรือไม่กระดูกข้อต่างๆเหล่านี้ก็เจ็บปวดนะที่เราเรียกว่าเป็นรูมาตอยด์กระทบไปหมดเลยก็ต้องหารายได้ด้วยนะก็เพื่อจะมารักษาตัวเองเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ดูแลคุณแม่ อยู่กันแค่สองคนนะครับแม่ลูก ปัจจุบันครูเป็นโรคซึมเศร้าด้วย เมื่อก่อนก็เป็นมาก มากถึงขนาดว่า ได้คิดสั้นไปแล้ว รอดมาได้ก็เพราะความรักของแม่แม่ที่อยู่ด้วยกันสองคนเท่านี้นี่แหละครูปัจจุบันนี้พร้อมลุกขึ้นมาสู้เปลี่ยนแปลงตัวเองแต่งตัวตลกตลกสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนี่คือความทุกข์ ที่ครูคนนี้ กำลังสู้กันอยู่ นะฮะมาดูเรื่องราวของคุณครูเลยคุณครูมาครับ ตัวหรือว่าเดินก็ต้องมาแบบนี้นะครับ ให้ให้เห็นชัดๆเลยนะครูนะนะครับครับครับสวัสดีนะเท่าที่ครูจะได้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร นะเอ่อได้เอ่อยืนได้สักครู่นะครูนะ
ได้ค่ะ
นะ เราเห็นอย่างนี้ตั้งแต่เดินมานะท่านผู้ชม ก็จะต้อง ใช้ไม้เท้า
ใช่ค่ะ
บางงั้นขาตัวมันก็จะไม่มีแรงนะครู
ใช่ค่ะ <chuckles>
นะคุณครูชื่อครูอะไรนะครับ
อ่าชื่อครูอ้อค่ะ
ครูอ้อนะครูอ้อมาจากจังหวัดอะไรนะครับ
จังหวัดลำปางค่ะ
ลำปางนี่คือภาพสิ่งที่ครูกำลังต่อสู้อยู่ก็คือการแต่งตัว ก็ยอมใส่วิกใส่ตลกตลกตุ๊กแกก็เอามาใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ต่างๆดีขึ้นไหมถ้าแต่งตัวแบบนี้แล้วก็เด็กๆก็ยิ้มคุณครูยิ้ม
ก็ดีขึ้นค่ะ <chuckles>
ดีขึ้นแต่ตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้นอกจากความที่อ่อนแรงของขามือเจ็บไหมตามตัวก็เจ็บใช่ไหมครับ
เจ็บค่ะ <chuckles>
แปลว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้เจ็บหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครูคนนี้ทุกวินาทีจิตใจร่างกายนี่โดนกระทบหมดนะครูนะครับ
กระทบหมดค่ะ
หนักสุดก็คืออย่างที่บอกท่านผู้ชมนะซึมเศร้ามันจะคิดวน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 ก็เกือบไปแล้วใช่ไหม
เกือบเหมือนกันค่ะ
รอดมาเพราะใครครับ
เอ่อคุณแม่ค่ะ <chuckles>
คุณแม่มาอยู่กับเราด้วยนะครับคุณแม่หวัดดีนะครับ คุณแม่ นะอยู่กันสองคนนะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ก็จะรับรู้ถึงเรื่องลูกสาวคนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สงสารลูกแค่ไหน
อยากจะแบ่งเบาความเจ็บปวดของเขา บ้าง เพราะกลางคืนนอนก็ร้องปวด
นะ โอ้มันเจ็บขนาดนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
หกสิบสี่ ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยอีก
ค่ะ
กี่โรคก็ไม่รู้คุณแม่
ปวดหัวไหล่
อ่าพอๆกันเลยเนาะ
แล้วก็เข่า
เข่าอีกด้วย
ค่ะ
อย่างอื่นนะฮะในร่างกายล่ะ
ก็มีไขมัน
ไขมันอีก
ค่ะ
นะคุณแม่ก็สู้เหมือนกัน
ค่ะ
อาตะกี้ว่าห่วงลูกซึ่งลูกก็นะร้องโอดโอยทุกเวลา
ค่ะ
แล้วลูกห่วงแม่แค่ไหนครับ
เป็นห่วงมากเหมือนกันค่ะ
ต่างคนต่างห่วงเนาะ
เรียกว่าครูอ้อและแม่เปรียบเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างของกันและกัน เพราะต่างก็ช่วยกันดูแล ซึ่งคุณแม่ก็ป่วย แต่ก็อยากที่จะดูแลครูอ้อ ส่วนครูอ้อนั้นครับก็ต้องทนทุกข์ทรมานทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพราะป่วยเป็นโรคพุ่มพวงแพ้ภูมิตัวเอง ตัวบวมไร้เรี่ยวแรงทำงานหนักไม่ได้ จนกลายเป็นโรคซึมเศร้า มีเพียงคุณแม่นะครับที่เป็นพลังใจให้กับครูอ้อได้ฮึดสู้ต่อ ด้วยการลุกขึ้นมาแต่งตัวตลกใส่วิกตลกเพื่อสร้างรอยยิ้มและก็กำลังใจให้กับนักเรียน แล้วครูอ้อจะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้มาได้อย่างไร วันนี้เราจะไปให้กำลังใจเธอกันครับ
เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะใส่ใส่แบบนี้เพื่อลูกศิษย์จะทำไมนะครับ
ได้ หัวเราะค่ะ <chuckles>
หัวเราะ มีความสุข
ใช่ค่ะ
กระทบกลับมาที่ครูก็คือครูก็จะมีความสุข
ใช่ค่ะ <chuckles>
นะงั้นเดี๋ยวเราจะจะเปลี่ยนวิกกลับเนาะนะเอาละครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นลักษณะคุณครูด้วยนะครับว่าทำไมผมของคุณครูเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะคุยต่อเรื่องนี้นะฮะนะนี่นะเพราะฉะนั้นนี่ครูนี่สู้อยู่กับหลายเรื่องมากนะครับคุณครูว่าคุณครูสู้ขนาดไหนตอนนี้
ก็ <chuckles> เต็มที่เหมือนกันนะคะ
นะมันทำไมมันมากมายขนาดนี้ล่ะคุณครู
เพราะว่ามัน
อืม
กระทบหลายอย่างค่ะ เพราะตั้งแต่ป่วยนี่ก็
อืม อืม
จากน้ำหนักอยู่ สี่สิบ กว่าๆขึ้นมา
ครับ
เจ็ดสิบเก้า
สามสิบกว่าโลนะ
ใช่ค่ะ เพราะมันบวมทั้งโรคแล้วก็ผลข้างเคียงของยาด้วยค่ะ
ไอ้บวมแล้วก็เป็นความที่เขาใหญ่ขึ้นมาก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าบวมแล้วมันเจ็บด้วยนะคุณครูนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันกระทบไปหมดไม่รักษาก็ไม่ได้อยู่กันสองคนมาตลอดเลยแล้วครับคุณแม่
ค่ะ
ครูได้พบกับคุณพ่อไหม
อืม ไม่ค่ะ <chuckles>
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ก็
ได้
เจอตอนเล็ก
แล้วก็ไม่รู้จักเลยสิ
ๆ ค่ะ
เดิมคุณแม่ก็มีรายได้
ค่ะ
ด้วยอะไรนะครับ
ทำขนมค่ะ
แต่เดี๋ยวไม่ได้ทำแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก่อนนั้นได้ทำนะฮะคุณครูอ้อสอนไวโอลินมาก็สอนมาเป็นหลักกี่ปีล่ะ
ตอนนี้น่าจะ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีที่สอนไปอ๋อนี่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 เอาละมาละมาละคุณครูย้อนกลับไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมสวยเลยนะทั้งรูปร่างนะคุณครูนะอันนี้เป็นโชว์ของครูหรือไงครับหรือว่าสอนฮะ
โชว์ค่ะ
เท่มากเลยอ่ะจริงๆชิ้นดนตรีก็จะมีความงดงามต่างกันไปนะนี่ลูกศิษย์เหรอครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ลูกศิษย์นะนั้นตอนนั้นดูคุณครูสิไหมบรรยากาศทุกอย่างมันดีไปหมดนะและเด็กๆก็มาเรียนมาเรียนกับคุณครูตอนที่เป็นปกติดีตอนนั้นเป็นไงล่ะคุณแม่ ลูกก็หาเงินได้คุณแม่ก็ขายขนมใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นก็มี มีความสุขมาก
ใช่ไหมเงินทองอาจจะไม่ได้มากใช่ไหมเรามีพอได้กินพอได้ทำงานต่างๆ
ค่ะ ค่ะค่ะพอมีกินมีใช้ ค่ะ
ความสุขตอนนั้นเป็นยังไงคุณครูอ้อ
อืม มีความสุขค่ะ ก็
อืม
สนุก
อีกหนึ่งอาชีพของคุณครูก็คือทำต่างหู
ใช่ค่ะ
ต่างหูมันมันเกิดจากอะไรครับ
เป็นคนชอบใส่เครื่องประดับอะค่ะแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นต่างหูแล้วจะจะแพ้พวกโลหะพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะก็เลยทำใส่เอง
อืม อ่า ครับ
แล้วก็มีคนชมอะค่ะ ก็เลยลองทำขายดู
อ่า อ๋อมันก็เลยเป็นอาชีพเสริมจากที่ที่เป็นคุณครู
ใช่ค่ะ
ไวโอลินใช่ไหมฮะแล้วต่างหูก็ออกเป็นสีน้ำตาลทองด้วยวัสดุเป็นอะไรครับเนี่ย
ผ้าค่ะ
เป็นผ้านะแล้วคุณก็ออกแบบเอง
ค่ะ
นี่อีกแบบหนึ่งแหละครับคุณครู
ใช่ค่ะ
อืมก็แปลว่าคุณครูก็จะมีรายได้ทางด้านนี้
พอช่วงโควิดก็รายได้ก็จะ
โควิดกระทบทุกคนนะฮะแต่บางคนก็กระทบมากน้อยแล้วก็ผ่านไปครูคนนี้ก็โดนกระทบเหมือนกันเพราะฉะนั้นพอโควิดมาไวโอลินได้สอนไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้สอนค่ะ
ไม่ได้สอนหนึ่งแล้วนะต่างหูได้ทำไหมครับ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำด้วยแปลว่ามันก็เลยไม่มีรายได้สิ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่ได้หยุดขายซาลาเปาเบเกอรี่อะไรไปหรือยังครับ
ช่วงนั้นยังทำบ้าง
โควิดตรงนั้น ก็ยังมีพอรายได้จากมาคุณแม่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เข้ามากระทบคุณครูคนนี้ ก็คือร่างกายและโรคที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
คุณครูรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าคุณครูเป็นโรคพุ่มพวงนี้
ช่วงหลังๆรู้สึกแบบเริ่มปวด
มันมาจากตรงไหนฮะหรือว่าทั้งทั่วร่างกายเลย
ทั่วร่างกายค่ะ
คือทุกจุดมันจะปวดหมดร่างกายตามตัวตามผิวก็ปวดงี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามข้อนิ้วข้อมือเป็นไหม
เป็นหมดค่ะ
เป็นหมดเลย
หมอก็เลยตรวจร่างกายอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยเจอ
ว่าเป็น
โรคพุ่มพวงนะคะ
โรคพุ่มพวงอาการมันแต่ละวันมันเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ยังไงไหมครับ
ก็ตอนคืนมันจะแสบ มันจะทั้ง
อืม
มันจะแสบ ทั้งร้อนมือเท้าอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อืม อ้าวเพราะฉะนั้นครูก็จะสู้ เรื่องรายได้ เรื่องโรคที่เกิดขึ้นกับครู
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเรื่องจิตใจมันกระทบจิตใจครูยังไงครับ
คือ มันเครียดหมดเลยค่ะแล้วก็ทั้งรายได้
อืม เครียดก็คือความคิด
ใช่ค่ะ
คุณครูคิดเรื่องอะไรบ้าง
มัน
รายได้
รายได้แล้วก็อาการป่วย
พยายามออกไปทำงานไหมครับ
พยายามเหมือนกันค่ะ
แล้วได้ไหมงานเวลาตอนพยายามออกไปหา
ไม่ได้
ไม่ได้งาน
ค่ะ
นั้นครูก็จะไม่ได้งาน
บางทีแบบ ใช่ บางทีเหมือนไปเป็นภาระเขามากกว่า
แล้วครูตอนนั้นที่ไม่มีรายได้เอาเงินยังไงมาใช้ล่ะ
มีเงินเก็บบ้างแล้วก็
อืม
ขายไวโอลินไปอะค่ะ
เอาแปลว่าไวโอลินที่ครูใช้ใช้ใช้ตะกี้ที่เราเห็นนั่นน่ะ ขายไปแล้ว
ใช่
อ่าคุณครูรู้สึกยังไงนะมันเป็นสิ่งที่เขาอยู่กับเรามาตลอดเลยอ่ะ
มันก็เศร้าเหมือนกันนะคะแล้วก็เครียดด้วย
แล้วขายไวโอลินแม่รู้ไหมครับ
ทีแรกไม่รู้
อืม
ค่ะ เห็นเขาเอามานั่งมองอยู่เป็นวันๆเดี๋ยวก็มองไวโอลิน
มองอะไรครับ อ๋อก่อนจะก่อนจะขายเหรอครู
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วยังไงครับคุณแม่
ก็จิตใจก็ห่อเหี่ยวเหมือนกัน แต่ก็ไม่กล้าแสดงออก
เพราะอะไร
เพราะกลัวเขาจะห่วงเรามากด้วย
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราทำเป็นอ่อนแอหรืออะไรไปกลับเป็นว่าเดี๋ยวลูกจะมาห่วงแม่อีก
ค่ะ ค่ะ กลัวเขาจะทรุดไปกว่านี้
นะไหม เพราะฉะนั้นก็จะคิด
ใช่ค่ะคือพยายามหาทางออกอะค่ะ
อืม
ส่วนบางครั้งก็เครียดก็ เคยถามแม่อยู่ว่าเออถ้าหนูไม่อยู่เนี่ยอยู่กันได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ คุณแม่
ค่ะ ถามบ่อย
ในใจครูคิดอะไรอยู่ถามแล้วถามเล่าเรื่องนี้
มัน มันมันบางครั้งก็รู้สึกว่ามันมันเหนื่อยแล้วมันไม่อยากจะอยู่ <laughs> ไม่อยากไปต่ออะค่ะ
และคุณครูเตรียมตัวกำลังจะทำอะไรครับ
คิดจะฆ่าตัวตายก่อน
ทำไมเก็บไว้ที่ตัวเองหมดเลยครับคุณครู
ก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับใครอะค่ะ <laughs> ตอนนั้น
อ๋อไม่มีใครคุยด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าจะทำร้ายตัวเองแม่ก็เลยไม่รู้
ใช่ค่ะ
แล้วหยุดเพราะอะไร
นึกถึงคุณแม่เหมือนกันนะคะว่าถ้าเราไม่อยู่แล้ว เขาก็จะอยู่ยังไงค่ะ
คุณแม่เดินเดินมาหาลูกหน่อยสิครับ อ่า เขาก็อยู่กันสองคนนะครับ คุณแม่อยากจะบอกอะไรลูกเนี่ย
แม่อยู่ข้างๆเสมอ หม่าม้ารู้ ว่าหนูเจ็บ หนูปวด ถ้า หม่าม้า แบ่งเบาความเจ็บปวดของหนูได้หม่าม้าก็อยาก อยากทำ ต่อไปหนูก็อย่าไปคิดสั้น อย่าไปคิดทำลายตัวเอง มันไม่ดี นะ ต่อไปอย่าคิด เรามีกันแค่นี้
เพราะความรักของคุณแม่นี่นะครับที่ทำให้ครูอ้อสามารถผ่านความทุกข์ทรมานอย่างสาหัสทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจมาได้แล้วความลำบากที่ครูอ้อต้องฝ่าฟันจะมีอะไรบ้างติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ